สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะชวนคุณผู้ชมนะครับ มากินตำถั่วด้วยกัน และวันนี้เราก็มีไก่ย่างหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็หมูทอดนะครับ นี่หมูทอดงานะคุณผู้ชมมาไม่รอช้าแล้ว
หมูทอดหมูทอด
ผมหิวข้าวมากเลย
อ๋อนี่ข้าวเหนียวพี่เกม
จัดเลยเอาข้าวเหนียวไหมพี่
ทำไมน้ำจิ้มอย่างนั้น
วันนี้น้ำจิ้มของเราน้ำจิ้มแจ่วผสมกับซีฟู้ดครับผม
สีคุณอุลุดเลย โอ้ข้าวร้อน
มา มาขนาด
ข้าวยังร้อนเลยหูข้าวร้อน
นี่แหละข้าวห่อเนี่ยล้ำอ่ะ
เป็นไดเป็นไดเป็นได
ต้องอีกอ่ะ
ตำถั่วนี่เราไม่ได้กินนานเนาะปกติกินเนี่ยตำมะละกอมะละกอ
ไม่ค่อยได้กินตำถั่วคุณผู้ชมส่วนมากจะตำมะละกอ
ลืมไปผมมีช้อน
ล้ำ ปลาร้าแบบนัวๆเลย
แซ่บ หมู เขาชุบแป้งเขาใส่งา
นุ่ม
นะ
นุ่ม
ทำไมบ้านเราไม่มีขายเนี่ย
หอมมาก
เนี่ยผมอยากได้อย่างเงี้ยตอนกินก่อนไปโรงเรียนตอนเช้าอ่ะ อร่อยมากเลยนะ
ก็ไปตลาดดิ
หมู แซ่บมากเลยอ่ะ
ทีแรกไม่มีข้าวนะ นนท์บอกว่าต้องกินข้าวเหนียววิ่งรถไปซื้ออีก
ผมหิวเลยแหละประเด็นนะ ใส่มะเขือเทศราชินีไหมเกม
ทั้ง หมูทั้งไก่เลย ไก่ก็ไปเปื่อยเป็นไก่ย่างห้าลาวคุณผู้ชม
ร้านนี้สุดยอด
ตีองกัน ตีขากัน
ร้านนี้อร่อยสุดแล้วผมว่า
<laughs> พูดถึงอะไรอร่อยไก่หรือว่าส้มตำ
ไก่
อ๋อไก่
ย่างห้าลาวอ่ะ
ถ้าเป็นคนก็พี่แหละอร่อยสุด
แค่ในอุดิต แต่ไม่ในโลกถ้าในโลกก็คงเป็นผมอ่ะ ฮะ ได้น้ำจิ้ม กัดกันแล้ว
ยังไม่ให้มานะ มากัดกันอยู่หน้าเนี่ย รอแป๊บนึงเดี๋ยวให้กิน หมูไม่เหนียวเลยอ่ะ นุ่มอ่ะ
เขาผสมมันด้วยมันนุ่มนะ
เนาะ
ใช่นี่ มันเป็นมันผสมเนื้อ ชอบตำอันนี้มากเลย
ไม้ละ5 บาทคุณผู้ชม
คุ้มนะเพราะว่ามันอร่อย
คนทำงาน ตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพนะ2 ไม้เท่านั้นเนี่ย10 บาททำงานได้แล้วข้าวเหนียว5 บาท ตำแต่ปูดองเลยนะ
โอ้โหเอามาให้ ผมลืมอ่ะ ปูนาสุดยอดวันนั้นอ่ะ
ไม่ดีละพี่ว่า
ฮะ
มันโสแล้ว
ดี เมื่อเช้ายังกินอยู่
เนาะ
feel แบบว่ามันๆอ่ะ
หลายวันแล้วมันโซเด็กอะ
ไม่ได้ตัว
แต่ตู้เย็นแต่ฟีดแว่น
ก็ ดองไว้ใช่ไหมพี่เกม แล้วก็เอาตัวปูออกมาไม่ได้แช่ไว้ในน้ำปลา
ฮะ
ดองให้2-3 วันละแล้วก็ออกมา ไม่แช่ไม่งั้นมันจะแบบมันจะเหม็นน้ำปลาใช่
เหรอ
เห็นยายทำอย่างนั้นทุกปีอ่ะ
แล้วมันจะล้ำกันหรอ
เอาก็ปีที่แล้วพี่เกมก็กินหมดดิ
แต่เห็นเขาแกะปูแล้วไม่กล้ากินอ่ะ ปูนาคุณผู้ชม
มันเป็นของดิบอ่ะ
เห็นแบบปิงออกมาเป็นตัวใหญ่เลย
มันดิ
พักไม่ได้กินเลยเขานี่นะ
ไก่ผมไม่ค่อยแตะเลยวันนี้
นนเบื่อไก่แล้วคุณผู้ชม บ่อยเกิน
กินแบบว่าอาทิตย์นึงเรากินกี่รอบเนี่ย
ไม่ต้องกินก็ได้เดี๋ยว ไม่หมดเดี๋ยวไว้ยำไก่
ผมไม่ได้เบื่อไก่นะแต่เบื่อเมนูแบบว่าเมนูเดิมอะ ถ้าไปยำเนี่ยแบบพอยหน้าแบบอยากอันนี้อยู่ ข้าวเหนียว
ตอนนี้พี่เบื่ออะไรรู้ไหม เบื่อหน้าคนรักเก่ามันเก่าจนขึ้นสนิม
มันเก่าจนขึ้นสนิม ร้องต่อ <laughs> ผมก็เบื่อเหมือนกันไปโรงเรียนเจอทุกวันเลย
เฮ้ย ตอนนี้คือ3 ตัวคุณผู้ชมหมานั่งเฝ้าเราอะ
โชคดียังไม่มา ถ้าโชคดีมา4ตัว
ไอ้เจ้าโชคดีมันตัวเล็ก มันไม่กล้ามาเพราะไอ้สามตัวเนี้ยตัวใหญ่
มันต้องรอพวกนี้อิ่มก่อน
มันกลัวเจ้าข้าวโพดด้วย
เวลาแย่งกับข้าวแย่งอาหาร
แย่งกันมันแย่งไม่ได้มันกลัวหมาใหญ่ ต้องเก็บไปให้ต่างหาก
ซูชิ
ทั้งไอ้สองตัวนี้ไม่ใช่หมาเรานะคุณผู้ชม แต่มันแบบ มันทำตัวหมาเราเลยอ่ะ มานอนเฝ้าบ้านให้อะไรอย่างเงี้ย เราไม่ให้เลยก็สงสาร มันไม่มีอะไรกิน
มันนั่งอยู่ทุกวัน
แต่บางครั้งมันก็กลับบ้านมานะ กลับบ้านปุ๊บตอนเช้ามารีบมาเลยแต่เช้าเลย พอมันมืดก็กลับ
ดู
แต่เดี๋ยวนี้มีมารยาทแล้ว
ครับ
นั่งรอ
มาแยะมาแรกๆมันแย่งกินกับมือเลย
โอ้โห แย่งกินคุณผู้ชม
ผมถือถาดไปเนี่ยมันแย่งกินเลย
เดี๋ยวนี้ชักเริ่มรู้เรื่องแล้ว รู้กว่าคนนะบางคนไม่รู้เรื่องนะ
คนบางคนหล่อครับ
ด่าร้ายรอบก็ยังไม่เข้าหู
หล่อหล่อ กินดีกว่า
เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไงนะไม่ได้ตามผลงาน
เดี๋ยวนี้เป็นคนดีแล้ว
ยัง ดีหรือดีขึ้นมาหรือเปล่าไม่รู้ตอนนั้นเป็นคนไม่ค่อยดี
คนเรามันต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ปีหน้าก็จบม.6 แล้ว ก็จะเข้าสู่วัยเริ่มเข้าสู่วัยทำงานแล้ว
ยัง ผม17ตอนนี้
18ปุ๊บก็เริ่ม
ก็จบม.6 นะก็อายุประมาณ17ครึ่งเกือบ18ดูก่อนเผื่อผมจะเรียนต่อ
อย่าไปเรียนเลยเรียนได้ก็ไม่ประโยชน์
อ้าวดูหก
จริง
ถ้าบอกผมเรียนไม่เก่งผมก็เอาจริงก็ไม่ได้เรียนเก่งนะอยู่ปานๆกลางๆอ่ะ
ๆไม่ได้เก่งไง
แล้วก็มั่นใจว่า สะพานอ่ะ
เขาถีบขึ้น
นี่เหรอตั้งใจ
คนสมัยก่อนบอกว่า ย่ำจะได้กับ ย่ำเมื่อก่อนถีบขึ้นไปเองอะ
<laughs>
เดี๋ยวนี้ไม่มีซ้ำชั้นแล้วไงคุณผู้ชม คนสมัยก่อนเขายังมีซ้ำชั้นไงไม่เก่งก็ซ้ำชั้นอะไรเงี้ยแต่คนสมัยนี้เรียนก็ได้บ่เรียนก็ได้เขาก็ถีบขึ้น
มี ทำชั้นยังมีอยู่ ของผมมันวิชาแบบว่าอันนี้ไง เกษตร
ยิ่งเกษตรด้วย
มันจะเรียนง่ายหน่อย
ยิ่งเกษตรด้วยจบมาทำอะไร
ไม่รู้คนเราไม่ใช่ว่าจะเรียนสูงแล้วจะเก่งทุกคนนะ
เรียนเกษตรจบมาก็ปลูกอะไรก็ไม่เป็นอ่ะ
อ้าว
จะมาทำอะไรเนาะคุณผู้ชม
ดูหกมากเลยอ่ะ ปลูกเป็น
เห็นมาปลูกอะไรสักอย่างเลย
ก็จะให้ปลูกอะไร ปลูกที่โรงเรียนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวให้ปลูกหญ้าเนี่ยก็ได้คุณผู้ชมมันจะติดไหมปลูกหญ้า
ปลูกอะไรนะ
หญ้า
ปลูกหญ้า
ปลูก จะให้ปลูกไอ้มะม่วงมะนาวมะพร้าวมะส้มโออะไรก็กด จะได้ มัน รู้อยู่แล้วอะ
ระวังระวังจะกลับหาตัวเองนะ
ไปดูพี่ปลูกทุเรียนดิเดี๋ยวนี้จะเป็นลูกกันอ่ะ
ยายปลูกไม่ใช่เหรอ
พี่ปลูก
ยายรดน้ำ
อ่ะก็เปลี่ยนกันรดเปลี่ยนกันปลูก ปลูกไปบ่นไปคุณผู้ชม จะใส่หลุมครับในเร็วเด้อ เป็นหน่วย
ก็คือพูดให้มันฟัง สูตร
ฝากพระแม่ธรณี กินไปคุยไปมันเพลินนะคุณผู้ชมไม่รู้พอเราพูดเยอะหรือเปล่าคุณผู้ชมบางคนเขาอาจจะรำคาญนะพูดเยอะ
เนี่ยแป๊บเดียวอะเห็นไหม
มาคนละครึ่ง
เร็วแล้ว เนี่ยผมเอามือ
หน้าถลอนแล้วตอนเนี้ย
เอาหนังให้มันนะพี่เกมพี่เกมมันกินไหม
ให้มันทำไม
<laughs> โอเค
คนชอบนั่งเลยเอาหนังให้ หมา
ก็นี่เหลือตั้งเยอะให้มันนิดหน่อยเป็นไร
เดี๋ยวเอาเนื้อให้มัน
โอ้โหไม่ให้หนังให้กินเนื้อเลย
หนังให้มันทำไมอ่ะ บอ
เกิดเป็นมาพี่เกมดีจริงๆ หนุ่มน้องหน้าไอ
นี่ขนาดหมานะคุณผู้ชมถ้าคนรักเนี่ย เราไม่ชอบหนังเหรอ
ผมไม่ค่อยชอบหนังมันเลี่ยน
มันสูตรรวมความมันนี่เลยนะ
มันสูตรรวมแบบว่าอันเนี้ย
ความอร่อย
ตอนย่างมาควันอะไรขึ้นตรงนั้นหมดอะ
ตำ หอมมัน
มันก็กินได้แหละแต่ผมไม่ค่อยชอบกินหนังชอบเนื้อ นี่ซูชิ
อ่ะไปไป ไปลูกไป
ถ้าเป็นไม้เลย
ไป ไป แดงไป
30 บาทไปแล้ว
มองกลับกันเราเป็นหมาล่ะ เห็นคนอื่นมากินเงี้ยเป็นไง อยากกิน
อยากกิน
ไม่ต้องอะไรมากหรอกคุณผู้ชม ตอนผมเป็นเด็กอ่ะ เห็นคนผู้ใหญ่กินหรือว่าคนอื่นเขากินอ่ะ เขากิน
อยาก
เราก็หิวใช่ป่ะ วิหนัง พอกันหนังอ่ะ พี่เป็นคนชอบสงสาร เห็นสัตว์แล้วชอบสงสารคุณผู้ชม เห็นหนูหนูเนี่ยน่าสงสารมาก อยากจะเลี้ยง
หนู
หนูหนู
หนูพุกเหรอ
หนูพุกใหญ่หนูนา
<laughs> ผมไม่ได้กินนานแล้วมะเขือเทศเนี่ยอร่อยมากเลย
โอ้ยอิ่ม ส้มตำก็อร่อยหมูทอดก็หอมนุ่ม เดี๋ยวเก็บไว้ให้คนที่บ้านบ้างหมูอ่ะ แต่ไก่นี่ให้มันได้
ยอดเยี่ยม
มัมไป อ้าวแดง
โอ้โห
อ้าวข้าวโพด
เป็นชิ้นเลย
ไปโอเค ตรงนี้ไปขยำข้าวมันสองน่อง โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมกับน้องก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมตอนนี้ก็อิ่มมากๆเลยนะครับเมนูวันนี้ตำถั่วอร่อยมากนะครับผมไก่ย่างนี่ไม่หมดนะครับผมวันนี้เรากินหมูแล้วก็อันนี้เนาะ
ตำ แล้วเรามีข้าวเหนียวด้วยวันนี้
กินข้าวเหนียวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ